ทับทิม อัญรินทร์ โบกมือลาช่องเจ็ดหลังอยู่มานาน สิบสาม ปี เรียกได้ว่าคลุมเครืออยู่นานสำหรับนางเอกสาวทับทิม อัญรินทร์ หลังโดนจับตามองว่าจะต่อสัญญากับช่องเจ็ดเหมือนเดิมหรือไม่ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ไร้เงาร่วมถ่ายปฏิทินช่องเจ็ดพร้อมกับมีข่าวลือออกมาเป็นระยะว่าจะผันตัวไปเป็นอิสระ ล่าสุดต้องบอกเลยค่ะว่าชัดเจนแล้ว ทับทิม อัญรินทร์โบกมือลาโดยไม่ต่อสัญญาช่องเจ็ดแล้ว หลังอยู่มานาน สิบสาม ปี จนกลายเป็นโลโก้ช่องเจ็ดไปแล้วค่ะ แต่งานนี้ต้องบอกเลยว่ามีละครทางอมรินทร์ทีวีจองตัวไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับทับทิม อัญรินทร์เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงกับทางช่องเจ็ด เอช ดี ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เรื่องรักแท้แก้ได้ คู่ออฟชนะพลสัตยา หลังจากนั้นก็มีผลงานละครอีกหลายเรื่อง เช่นธิดาวานรสอง แสดงคู่กับเขตฐานทัพ และตะวันยอแสง รวมถึงซิทคอมเรื่องกำนันอีทเป็นต้น ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม รับบทนางเอกครั้งแรกในคุณชายตำระเบิด ซึ่งมีกระแสตอบรับดีมาก ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้พลิกบทร้ายเป็นครั้งแรก โดยรับบทเป็นอสูรน้อย ดารากา จากอสูรน้อยในตะเกียงแก้ว ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ประชันบทบาทกับนางเอกรุ่นพี่ จีรนันท์มโนแจ่ม และมรกตกิติสาระ ในละครเรื่องอาญาลักษณ์ ซึ่งทำให้เธอได้กระแสตอบรับชื่นชมเป็นอย่างสูง ก่อนหน้านี้ขึ้นแท่นรับบทเป็นนางเอกละครหลังข่าวเรื่องแรก ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คือเรื่องลีลาวดีเพลิง ตามด้วยเจ้านาง และริษยา รวมถึงอีกหลายๆเรื่องค่ะ ซึ่งได้เรตติ้งและกระแสตอบรับดีมากจริงๆ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากไทยนิวออนไลน์ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานดารากอสซิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ